สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทวนทริปการเดินทางเที่ยวรอบนี้กันเนาะ หลังจากที่ทำงานมา ปีกว่าเต็มๆ ไม่ได้เที่ยวไหนเลย เราออกเดินทางตั้งแต่วันจันทร์ ที่ 13 นะ
ใช่ ตอนนี้ก็เป็นอะไรวันนี้
วันนี้ ลองดูปฏิทินก่อนลองดูเปิดปฏิทินนิดนึงว่าวันจันทร์ที่
วันพุธแล้ว 25วันนี้วันพุธที่ 25
13 ไหม เดี๋ยวเราจะเริ่ม บันทึกทริปการเดินทางตั้งแต่วันจันทร์เลยนะคะ เราจะออกเดินทางจาก
โอ้
นนทบุรี
16
อ๋อ
เราเดินทางวันที่ 16
เดินทางออกจากนนทบุรีวันที่ 16 ตี 3:30นะคะ ตี 3:30มุ่งหน้าไปที่แรกที่ไหนนะพี่กรณ์
หัวลุ่งนะ ดอยอินทนนท์
ที่แรกคือดอยอินทนนท์นะคะ ไปถึงดอยอินทนนท์ก็ประมาณกี่โมงนะ
เรา 4 โมงเย็น
4 โมงเย็นนะ
ใช่เราเดินทางเนาะออกจากกรุงเทพแล้วเราวิ่งเข้าเส้นอำเภอเถิงนะครับวิ่งเข้าอำเภอเถิงแล้วก็ไปออกตรงดอยเต่า ออกดอยเต่าแล้วเราก็ ตีเข้าดอยอินทนนท์นะครับนอนดอยอินทนนท์1 คืน
ถึง 4 โมงเย็นประมาณ 4โมงเย็นนะคะก็ถึงเวลานี้ก็จะเป็นเวลาที่พอดีเลยนะ
4 โมงเย็นใช่
เราจะได้หาจุดกางเต็นท์ได้สะดวกด้วย
ใช่ แล้วเราออกจาก ดอยอินทนนท์ใช่ไหม เรา
เดี๋ยว เราบอกภูมิอากาศสภาพอากาศก่อนคืนนั้นเนี่ย นอนที่ดอยอินทนนท์เนี่ยเจออากาศหนาวหนาวไหม
หนาว
อากาศหนาว 19 องศาไหม
ใช่ เราไปนอนที่อุทยานเนาะ
17 18 19 องศา
ที่ดอยอินทนนท์เนี่ย
ใช่ ไปนอนที่ดาวอินทนนท์คืนวันที่ 16 นะคะ เช้าตื่นเช้ามาก็
วันที่ 17
วันที่ 17 ไปไหนต่อ
ตื่นเช้ามา17แล้วก็ขึ้นไปบนยอดดอยอินทนนท์นะครับแล้วพอก็ลงมาพอลงมาเสร็จเราก็จะเลี้ยวซ้าย เราไม่ต้องออกมาด่านที่2นะเราเลี้ยวซ้าย วิ่งเลาะไปลงเส้น สันกำแพงนะครับวิ่งตามยอดเขาเลยนะไปลงสันกำแพงแล้วออกจากสันกำแพง
อืม
ก็ไป อะไรนะ
<laughs>
ติ
เออ
ดตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนเรา
แต่ว่าเดี๋ยวจะบอกก่อนว่าตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ไหนนะคะ วันนี้นั่งอยู่ที่ภูทับเบิกนะคะ ดูบรรยากาศก่อนค่ะหมอกเต็มตั้งแต่โอ้ยตั้งแต่กลางดึกแล้ว
อ๋อ เราออกจากสันกำแพงนะครับเราก็ไปที่ แม่กำปองนะครับไปนอนที่แม่กำปอง
แม่กำปองนะคะ คืนนั้นไปนอนที่แม่กำปองนะ
ที่แม่กำปองคืนวันที่ 17เรานอนที่แม่กำปองนะ
คืนวันที่ 17 นอนที่แม่กำปอง แล้วก็ไปถึงแม่กำปองก็ประมาณ 6 โมงเย็นนะคะ ก็ได้จุดกางเต็นท์
จุดกลางเต็นท์นะครับ
จุดกางเต็นท์ที่นั่น แล้วนอนคืนนั้นอากาศเป็นไงบ้างหนาวเช่นเดิม
แล้ว อากาศหนาวแต่ก็ได้เล่นน้ำเนาะ
เจอหนาว เจอหนาวเหมือนกัน
ที่นอนที่น้ำตกนะครับ
ทีนี้ก็ตื่นเช้ามาก็ขึ้นไปชมวิว
จุดสูงสุด
ที่จุดสูงสุดเลยนะคะ ติดกับเขตแดนลำปางเลยนะ
ใช่แจ้ซ้อนนะครับ
เจสอนติดกันเลยฝั่งอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น อะไรนะจังหวัดอะไรแม่กำปองจังหวัดอะไรนะเชียงใหม่
เชียงใหม่
อีก ขาอีกข้างหนึ่งอยู่เชียงใหม่ขาอีกข้างหนึ่งอยู่ลำปางนะคะ
ขายข้างนึง อยู่ลำปางนะครับ
แล้วขึ้นไปชมวิวอะไรเสร็จก็ลงมาข้างบนนั้นก็วิวสวย
หนาวครับ โอ้โห
<laughs>
น้ำค้างลงตลอดเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะน้ำค้างลง
เลยรถอยู่ตรงนี้มองไม่เห็นรถอ่ะ
มองไม่เห็นค่ะจากนี่ถึงนี้มองไม่เห็น
น้ำ หมอกมันลงอ่ะ ใช่ครับ
<laughs> ก็ ทีนี้ก็คืนวันที่17เรานอนแม่กำปอง
ใช่
ทีนี้คืนวัน เราก็ลงมา
พอลงจากแม่กำปองใช่ไหมลงจากแม่กำปองคือ17นั่นแหละ
นะ
18นะครับ
ทีนี้18
เราก็ลงมาครับเพราะว่าเรากะจะมานอนที่ในตัวเมืองเชียงใหม่ต่อแต่ทีนี้เราเข้าไปแวะที่แม่ออนนะครับไปที่บ่อน้ำร้อนแม่ออนพอเข้าบ่อน้ำร้อนแม่ออนดิ
เช้าวันที่ 18
สรุปเราก็นอนต่อที่บ่อน้ำร้อนแม่ออนนะเพราะมันมีน้ำอุ่นให้อาบอะไรสบายมากเลยอ่ะ
บ่อน้ำร้อนแม่ออนก็ที่เชียงใหม่เนาะ
บ่อน้ำร้อนแม่ออนนะครับ ใช่
มีจุดต้มไข่ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็สะอาด
ใช่ เท่าไหร่คนละ50 บาทเองเนาะหรือร้อย
ใช่ใช่เพราะว่าเรากะพาเต็นท์ไปเองนะคะพาเต็นท์ไปเอง
หรือร้อยหนึ่งอ่ะ คนละ 50บาท
แล้วแบบ อากาศดี
หรือคนละ50 บาทหรือ150จำไม่ได้อ๋อคนละ150 บาท150 บาทเพราะมันมีบ่อน้ำร้อน
อืม
ที่แม่ออนนะ ได้อาบน้ำอุ่นนะครับ
มีน้ำอุ่นด้วยนะคะมีน้ำอุ่นแล้วก็บรรยากาศดีพื้นที่สะอาดสะอ้าน
พอเราไปนอนดอยอินทนนท์น้ำอุ่นก็ไม่มีแม่กระปองน้ำอุ่นก็ไม่มีอาบแต่น้ำเย็นตลอดนะครับ
ไปเจอคืนวันที่18เจอน้ำอุ่น
คืนวันที่18ไปอาบน้ำอุ่นแล้วก็ได้ไปแช่น้ำอุ่นที่แม่ออนเนาะ
น้ำแร่น้ำแร่นะคะ แม่ออนอ่ะ
ทีนี้
เช้าวันที่19ตื่นมา 19 แล้วก็
19 ตื่นมาเราไปไหนต่อพี่ไก่
เดี๋ยวนะนึกก่อน
ตื่นมา19เราก็มานอน ที่ม่อนแจ่ม
<laughs> ม่อนแจ่มใช่ไหม
ใช่19เราก็มานอนที่ม่อนแจ่มต่อ
เออใช่ขึ้นม่อนแจ่มนะคะแล้วก็ไปหาที่พักแล้วก็นอนที่ม่อนแจ่มม่อนแจ่มอากาศเป็นไงบ้างกลางคืน
อากาศก็หนาวนิดๆหนาวนิดๆใช่แต่หนาวนิดๆ
เราก็เจอหนาวเจอหนาวหนาวทุกที่นะ หนาวทุกที่ หนาวทุกที่แต่ก็คือ
ดูดิ น้ำค้างยังลงติ๊ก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 
นี่น้ำค้างยังลงอยู่ เราก็ใช้ถุงนอนตลอดมันก็อุ่นนะก็ได้นะทุกคนแค่ถุงนอนเอาอยู่หนาวแค่ไหนก็ถุงนอนเอาอยู่
แล้ว พอตอนเช้าวันที่20ใช่ไหมจะ
เช้าที่10 เราเข้าเมือง
แล้วก็พาน้องเกดน้องกันขึ้นไปเล่นรถข้างบนเนาะแล้วก็ไปถ่ายรูปข้างบน
ไปเล่นสเก็ต
ม่อนแจ่มนะแล้วเราก็ลงมา
บนม่อนลงมา
นอนในตัวเมืองเชียงใหม่ต่อนะครับ
ในตัวเมืองเชียงใหม่เพื่อที่จะ
พาน้องเกด
ให้น้องกัน
ออก น้องกัน
เล่นสเก็ตบอร์ดนะคะพอดีเขารู้ที่เล่นสเก็ตบอร์ดว่า
เรา
มีจุดไหนบ้าง
ไปเล่นที่ของอิชิตันเขาสร้างไว้นะครับ
ของคุณลุงอิชิตันนะคะแบบโห ดีมากเลยท่าน
อยู่ที่อะไรอะ โรงเบียร์ อ๋อโรงเหล้าแสงจันทร์นะ
โรงเหล้าแสงจันทร์ทางโรงเหล้าแสงจันทร์นะคะก็หาที่พักใกล้ๆบริเวณจุดเล่นสเก็ตบอร์ด
เชียงใหม่นะครับ เราก็ไปนอนตรงนั้นน่ะ ที่พักก็ ตรงนั้นก็คืนละ800นะที่พักเนาะ
คืนละ800ก็ถือว่า ไม่แพงนะ
อืม
ถือว่าไม่แพงแต่ก็ได้อยู่
ทีนี้พอออก
เพราะว่าใกล้สะดวก
ใช่ ออกจากเชียงใหม่แล้วก็ไปนอนต่อที่ปางอุ๋งนะครับ
เดี๋ยวนะวันที่ด้วย คืนวันที่ 20 เรานอนเชียงใหม่นะ
21 21
ที่ต้องการเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะ
ใช่ 21เราก็ไปนอนปางอุ๋ง
เล่นสเก็ตบอร์ดของใครนะที่ไปสร้าง
อิชิตัน
คุณลุงอิชิตันนะคะ อิชิตันไปสร้างเอาไว้ ให้เด็กๆเล่นเป็นที่สาธารณะนะ
แป๊บเดียวน้ำเย็นหมดเลยอะสงสัย
แล้ว เช้าวันที่ 21 เราก็เดินทางต่อไปนอนที่
ลืม
<laughs> ลืมนะคะ เดี๋ยวเคลียร์บรรยากาศ
ที่ปางอุ๋ง
ตอนนี้หมอกยังเต็มเลยนะคะ
เราไปนอนที่ปางอุ๋ง
ไปนอนที่ปางอุ๋งทุกคนคะ
ปางอุ๋งนี้คุ้มสุดได้ดูดาว
ปางอุ๋งเนี่ยสุดยอด
นี่
ที่กลางวิวสวยมาก
เวลาเราดูดาวไม่เห็นใช่ไหมเพราะแสงมันเยอะใช่ไหมเรามือทำแบบนี้ป้องแสงแล้วก็ดูนะนี่ดูนะเลยนะ เราก็จะเห็นดาวถ้าเราต้องมือปิดใต้ตาแบบนี้นะครับเราก็จะเห็นดาวเนาะ
ปางอุ๋งเนี่ยกลางคืนชนะเลิศดาวสวยมากพระจันทร์วิวแล้วก็ตอนเช้าหมอกเนี่ยจะลงบนผืนผิวน้ำ
ตอนเช้าก็สวยสวยทั้งคู่
ที่ไปเจอนะคะ ก็คือถือว่าสุดยอดของทริปนี้นะ เราให้ปางอุ๋ง เป็นที่หนึ่งก่อนนะ ตอนนี้นะ สำหรับทริปนี้นะคะ ยังอยู่เป็นที่หนึ่งอยู่นะ ยังไม่มีที่ไหนแซงปางอุ๋งได้
พอเราออกจากปางอุ๋งก็
แล้ว ออกจากปางอุ๋งวันที่ 21
เราก็ไปหาสลา
เช้าวันที่ 22ไหม เช้าวันที่ 22 ก็ขึ้นแม่ฮ่องสอนค่ะ ไปหา พ่อครูสลาปะอ่อง นะ ที่จองคำนะคะ ไทยใหญ่ไทยใหญ่ ก็สลาเขาเป็นคนไทยใหญ่นะคะ ก็ไปที่นั่นไปเยี่ยม
ใช่ใช่
เยียนแล้วก็ไป เอาของดีอ่ะแค่นี้พอนะ
อืม อืม
เดี๋ยวเดือนหน้ามาอีกหรือไม่ก็อาจจะมกรานะคะ ไปที่ท่านอีกรอบหนึ่ง ทีนี้วันที่เท่าไหร่นะ เราลงมา22ใช่ไหม 22ก็ลงมานอนที่เรามาเจอตรงไหน
ใช่ ทุ่งดอกบัวตอง
ทุ่งบัวตอง
ดอยแม่อูคอ ดอยแม่อูคอตอนแรกเราไปเสร็จแล้วว่าจะตีเข้าน่านแล้วแต่ทีนี้
กะว่าจะไม่นอนนะทีนี้มาค่ำเสียตรงนั้นอะ
ใช่ ใช่ที่แม่อูคอแหละที่เราไปดูดอกทุ่งบัวตองอ่ะเพราะมันต้องเข้าไปโอ้โหตั้ง70 กิโลอ่ะ
พอมืดปุ๊บทีนี้แหละนั่งกิน
กินหมูกระทะ
หมูกระทะพอกินหมูกระทะมองไปข้างล่างอ้าว
ก็เลยถ้างั้น กางเต็นท์ตรงหมูร้านหมูกระทะไปเลย
มีจุดกลางเต็นท์ด้วย
ควันออกเลยปากเขาด้วย
ก็เลยได้กางเต็นท์ที่นั่น คืนวันที่ 22นะ อ่ะทีนี้ตื่นเช้าจากทุ่งบัวตองที่นั่นวันที่ 23เราก็ตีลงมาเรื่อยๆนอนไหนต่อนะคืนวันที่ 23นอนนี่
23เรามานอนนี่ดอยเสมอดาว
23ดอยเสมอดาวค่ะดอยเสมอดาวเนี่ยตอนแรกเนี่ย คะแนนเนี่ย ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่พอ 4 ทุ่มปุ๊บปิดไฟหมด
โอ้4 ทุ่มก็ปิดไฟหมดแล้ว
หุย มาอันดับหนึ่งคู่กับปางอุ๋งเลยค่ะเราจะให้อันดับหนึ่งสองที่แล้วตอนนี้นะ
อืม
ดอยเสมอดาวแล้วก็ปางอุ๋งนะตอนนี้ได้ที่หนึ่งสองที่แล้วนะ
กลางคืน ถ่ายรูปสวยหัวรุ่งถ่ายรูปสวย
ใช่ดอยเสมอดาวนี่สุดยอดสุดยอดแล้วก็
ดอยสมดาว
สำหรับ ครอบครัวนะก็โอเคนะอบอุ่นดีแต่ถ้าใครที่ค่อนข้างจะจีบกันใหม่ๆมีฟงมีแฟนอะไรไปดอยเสมอดาวทุกคนโอ้ยตายแล้วกลับไปโดนขอแต่งงานแน่นอนค่ะ <laughs> บรรยากาศแบบดีมากๆดอยเสมอดาวนะคะนี่แนะนำสำหรับ คู่โสดนะใครที่เป็นโสดหรือว่า มีแฟนใหม่ๆนะไปดอยเสมอดาวเลยค่ะ ดอยเสมอดาวชัวร์ค่ะได้ใส่ชุดแต่งงานแน่นอนค่ะทุกคน <laughs> สวยมากจริงๆแล้วมันโรแมนติกมากกลางคืนนะนอนดูดาวโอ้ย
เสียตัวแน่นอนแล้ว
ฟินฟินฟินแล้วหนาวเลยนะอ๋อยังไม่หนาวเท่าไหร่ดอยเสมอดาวที่ไปเจอยังไม่หนาวเท่าไหร่แต่พอตกดึกเท่านั้นแหละก็เริ่มเย็นขึ้นมานะคะมันก็ปกติของยามดึกนะพี่ว่านะมันปกตินะ
ใช่
แต่ตอนหัวค่ำก็ไม่หนาวเท่าไหร่ก็ได้อยู่แค่เย็นๆเท่านั้นเองค่ะ ทีนี้ตื่นเช้ามาวันที่24วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยพี่กรณ์
อืม
วันนี้25แล้วเหรอ
อืม
ใช่ไหม
โอ้ตรงนี้ไม่ได้นี่หว่า เก็ต
วันนี้วันที่25นะตื่นเช้ามาวันที่24ก็เราก็ออกจากดอยเสมอดาวพี่กรณ์นะ
ใช่
ออกจากดอยเสมอดาวแล้วก็มุ่งตรงมาทางเส้น เส้นอะไรอุตรดิตถ์ใช่ไหม
ใช่
อุตรดิตถ์แล้วก็มาผ่าน อุทยานอะไรนะเมื่อกี้
อุทยานภูสอยดาว
อุทยานภูสอยดาวค่ะที่นั่น เราพลาดนิดนึงเข้าใจว่า
ภูสอยดาวน้ำตกภูสอยดาว
ผ่านน้ำตกนิดเดียวว่าเฮ้ยทำไมมีน้ำตกแค่นิดเดียวเอง
ใช่ทำไมเราไม่จอด
ก็เลยแบบ เฮ้ยได้แล้วเราเห็นแล้วนะเราเห็นแล้วเราก็เลยผ่านนะทีนี้ปรากฏว่าพอไปข้างหน้าเจออุทยานเท่านั้นแหละพี่กรณ์นึกขึ้นได้ลูกสาวน้องเกด
อืม
เคยมาพักไหมก็เลยโทรถามพอโทรถามเท่านั้นแหละน้องเกดบอกว่า พ่ออย่าขึ้นไปนะ5 ถึง 6 ชั่วโมงนะกว่าจะถึงอ่ะที่สวยๆอ่ะแล้วทางมันค่อนข้างชันเราไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาอะไรเงี้ยนะ
อืม
ที่ไหนได้พอน้องเกดบอกว่าขึ้นไปที่น้ำตกสิแล้วพี่กรณ์ก็เลยบอกว่า ผ่านมาแล้วเมื่อกี้เท่านั้นเองเหรออะไรเงี้ยน้องเกดบอกว่าไม่ใช่ขึ้นไปอีกนิดนึงสวยมากโอ้ยอยากจะย้อนกลับไปอีกรอบนึง <laughs> แต่ว่าระยะทางเราผ่านตรงนั้นมาแล้วนะเดี๋ยวค่อย ไปใหม่ได้ไม่เป็นไร แล้วขับมาเรื่อยๆมันจะไปนอนที่ชัยภูมิมันก็จะค่ำนะพี่ก่อนนะมันก็จะค่ำทีนี้เจอเอาแล้วเพชรบูรณ์นึกถึงภูทับเบิกค่ะเวียนเข้ามาเลย
เราเข้าภูทับเบิกเราก็เข้า
แล้วเข้ามาทางไหนนะ
ทางทับลานนะครับ
ตรงนั้นจะเป็น
เออค่าอุทยานทับลาน
อุทยาน
ทับลาน
หินอะไรนะ
ลานหินแตกลานหินปุ่ม
ลาน เราเข้ามาทางนั้นแล้วเข้ามาปุ๊บ
ผ่าเลย
19 องศาทุกคน19 องศาขับมาเรื่อยๆ18 องศา
โดนไปอีก100 กว่าบาทครับค่าผ่านทางนะ
ใช่เข้าผ่านทางนะแล้วก็แต่ว่าเราได้
ทางอุทยานนะครับ ได้บรรยากาศใช่เราได้อากาศได้วิวใหม่ได้สิ่งแปลกๆใหม่ที่เราได้พบเนาะ
อากาศนะได้อากาศคือคุ้มมากๆถือว่าโอ้โหถือว่าแบบโหคุ้มมากแล้วขับมาเรื่อยๆจนขึ้นมาถึงภูทับเบิกนะคะตอนนั้นก็ยัง18องศานะ
อืม
สักพักหนึ่งก็แป๊บเดียวเองลงมา19องศาเอ้ยไม่ใช่ลงมา14องศา ใช่ไหมประมาณนั้นนะ13องศาเรื่อยๆจนพักเมื่อคืนคืนวันที่24อากาศค่อนข้างหนาวดาวมองไม่เห็นนะคะเพราะแสงไฟเยอะ ทีนี้ ตื่นเช้ามาบรรยากาศหมอกอย่างนี้เลยเจออย่างนี้เลยก็ให้เป็นที่หนึ่งอีกรอบนะพี่กรณ์นะ
เมื่อคืน เมื่อคืนว่าจะมาที่นี่แล้วจะมาถ่ายดาวนะที่นี่เมื่อคืนนะโห
ที่หนึ่งหรือที่สองดีอ่ะ
ถ่ายไม่ได้ลมแบบหนาวมาก
ให้เป็นที่หนึ่งหรือที่สองดีพี่กรณ์เพราะว่ากลางคืนเราไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
อืมมันหนาวแต่กลางคืนแล้วพี่ไก่เพราะว่าพี่ไก่อยู่แต่ในถุงนอนตั้งแต่เมื่อคืนเลย
เราให้ที่หนึ่งอีกเหรอ อ่ะ ให้ที่หนึ่งนะคะเพราะว่าเมื่อวานได้ยาพาราไป1 เม็ดหลังจากเดินทางมาหลายวันหลับเลยค่ะ
หลับเลย
ก็ให้เป็นที่หนึ่งแสดงว่าทริปนี้ที่มาตั้งแต่วันที่16ถึงวันที่25วันนี้นะ
ครับ
26ถึง25นะพี่กรณ์
ใช่
เราได้ที่หนึ่ง3ที่ค่ะชนะเลิศค่ะ
โอ้มีแต่ที่หนึ่งที่หนึ่งหมดเลย
ที่ หนึ่ง3ที่คือ
เขาให้เต็ม10เต็ม10นะอันนี้ที่หนึ่ง
ไม่ที่หนึ่งสำหรับทริปนี้นะ
อืม
ก็คือบรรยากาศช่วงนี้ทริปนี้นะก็มีภูทับเบิกนะคะที่หนึ่งแล้วก็ ปางอุ๋ง ที่หนึ่งด้วยนะคะที่หนึ่งแล้วก็อีกที่หนึ่ง ดอยเสมอดาวค่ะที่สุดแล้วนะคะ
โอ้ตอนนี้จะอ๋อจะ2
ต้องมา
ทุ่มก็จะ8 โมงเช้า
แล้วทั้งทริปที่ไปมาทั้งหมดเนี่ยที่ไหนเราจะคิดถึงเป็นอันดับแรกคือดอยเสมอดาว <laughs> ดอยเสมอดาวต้องไปใหม่เพราะยังไม่จุใจน้องกันบอกว่าตี
ใช่เพราะเราจะไปใหม่
3น้องกันออกมาเข้าห้องน้ำนะโอ้โหดาวใกล้มือมากทุกคน
ทำไมน้องกันไม่บอกเลยอ่ะ
คือแบบ
เพราะตอนหัวค่ำเนี้ย
น้องกันบอกว่า
พระจันทร์มัน
ดวงดาวเม็ดใหญ่มากแบบใกล้หัวใกล้แบบใกล้มือเราแบบยื่นมือออกไปถ่ายจับดาวได้
ใช่ เออ ใช่ทำไมลูกไม่บอกเลยเนาะ
อย่างเงี้ย
ตอนกลางคืนอ่ะตอนกลางคืนหัวลุหัวค่ำอ่ะมันเนี่ยมันพระจันทร์
เพราะว่ายังมีแสงอยู่บางจุด
มันมีพระจันทร์มันก็เลย
อ๋อมี พระจันทร์ก็เลยจะบังดวงดาวหน่อยนึงนะ
ใช่
แต่พอพระจันทร์เคลื่อน หลังจากเที่ยงคืนไปแล้วนะตี 1ตี 2ตี 3นะโอ้โหเวลานั้นนะทุกคนอย่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกตื่นมาดูดาวที่ดอยเสมอดาวนะคะแล้วตอนเช้าเนี่ยตี 5:30ต้องออกไปได้แล้วนะ
ใช่
ออกไปเหยียบเมฆนะทุกคนแล้วไปดูหมอกด้วยนะคะ
อืม
ต้องตี 5:30นะขึ้นไปนั่งรอเลยไม่ต้องรอใครน้ำแปรงฟันไม่ต้องแปรงขึ้นไปเลย <laughs>
แต่พี่ไก่ก็ขึ้นไปอาบน้ำก่อนเลยนะพี่ไก่ต้องไปอาบน้ำตั้งแต่ตี 3:30 หัวรุ่งนะ
แต่พี่ไก่จะไปอาบน้ำก่อนพอดีเลยดูดาวด้วยอาบน้ำด้วยได้ดูดาวด้วยอาบน้ำเสร็จดูดาวถ่ายรูปดาวจับดาวเหยียบเมฆโอ้ยครบสูตร
ใช่
คือเรื่องอาบน้ำไม่มีปัญหาค่ะ เป็นเดี๋ยวนะพี่กรณ์นี่เป็นจิ้งจก
นี่ดูนี่ ตรงนี้14 องศาไปอาบน้ำเมื่อกี้โอ้โหตาย
เป็นจิ้งจกค่ะเปลี่ยนสี
อาบน้ำเย็นนะเนี่ย14 องศา
รับได้ ทุกที่เลยนะอาบน้ำ
ว้าวอาบน้ำเย็น
เช้าค่ำเช้าค่ำอาบน้ำตลอด <laughs> ไม่ได้เราต้อง
เมื่อกี้ให้ตังค์มาแล้วนะให้ไปอาบน้ำอุ่น
ให้อาบน้ำอุ่นไม่เอา
เข้าไม่เป็นอาบน้ำอุ่นไม่เป็น
<laughs> ไม่อยากอาบน้ำอุ่นมันรู้สึกแบบมันช็อตตัวน้ำอุ่นอ่ะ
อ๋อเหรอ
มันร้อนอ่ะมันช็อตอ่ะ
ถ้างั้นที่บ้านอย่าเปิดน้ำอุ่นนะ
จริงที่บ้านก็ไม่อาบน้ำอุ่นนะช่วงนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะชินกับที่สวนไงที่สวนเราไม่มีน้ำอุ่นทีนี้ที่สวนนะอาบน้ำเย็นอย่างเงี้ยก็เลยแบบชินดีนะ ฝึกมาจากสวนนะเนี่ย <laughs> เพราะเมื่อก่อนแรกๆเลยเราไม่ได้อาบน้ำอุ่นดีเราอาบน้ำเย็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วทีนี้พอเราอยู่ในเมืองเราก็ซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นอาบน้ำอุ่น
อ๋อตื่นแล้ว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 พระเอกเรา
อ้าวตื่นแล้วนะส่องไม่ไปอีกหน่อยเร็ว นี่ น้องกันครับ
สองพระเอก พระเอกเราครับ
น้องกันครับ
อ๋อพระเอกเรา
โบกมือบ๊ายบายหน่อย
ไม่เห็นอะอยู่ในเต็นท์
นิดนึงได้เลยนี่ชูมือมาหน่อยลูก
อยู่ในเต็นท์
น้องกันน้องกันเร็ว
เห็นแล้วนั่นแหละแวบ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 
น้องกันชูมือหน่อย
ยัง
โอเค
โอเค
<laughs> ไปอาบน้ำเลยเข้าห้องน้ำนะเดี๋ยวมาเอาเหรียญ5 บาทก่อน
ไม่เหรียญ5 บาทอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ในกระเป๋าอะลูก
เอาเหรียญ5 บาทอยู่ในกระเป๋าถ้ากันอาบน้ำอุ่นกันเอา
ในกระเป๋าป้า ทั้งหมด 25 บาท
เหรียญ 10เอาเหรียญ10ไปด้วย2 เหรียญ น้ำเย็นเจี๊ยบอะ <laughs> โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยว
ใช่อันนี้น้ำร้อนเยียบเลย
หลังจากนี้เราจะเดินทางไปที่
ชัยภูมิ
วัดอะไรนะ
ภูตะเภาทอง
วัดภูตะเภาทองนะคะเดี๋ยวจะไปเก็บภาพสวยๆไปชมวิวกันที่นั่นอีกหนึ่งจุดนะคะแล้วก็หลังจากออกจากภูตะเภาทองเราก็มุ่งหน้าไปที่โคราชนะคะอาจจะต้องไปแวะนอนอยู่ที่โคราชนะคะเดินแบบชิลๆที่ไหนนะพี่กรณ์ เดินชิลๆที่ไหนนะ <laughs> ไม่พูด
เซฟวัน
เดินใช่เราไปเดินชิลๆที่เซฟวัน
นี่เราจะลงไปแวะผาซ่อนแก้วไหม
ได้หมดนะคะได้หมด
ผาซ่อนแก้วอยู่ตรงนี้เองนะ อยู่ที่เนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ไม่ ดีกว่าค่ะไม่ดีกว่าเดี๋ยวจะไปถึงนู่นจะ
มัน จะค่ำนะ
มันจะเร่งรีบมันจะค่ำเดี๋ยวเราจะไปหาที่พักที่โคราชแถวแถวบริเวณเซฟวันนะคะเดินชิวๆที่นั่นก่อนแล้วตื่นเช้ามาก็มุ่งหน้าไปนนทบุรีค่ะปลายทางและก็ จุด เขาเรียกว่าจุดแลนด์มาร์คของเราก็อยู่ที่นนทบุรีนะคะ <laughs> ไปเติมพลังที่นั่นเก็บสะสมไว้เยอะๆแล้ว
ตัง เก็บตังค์ไว้ที่นั่น ไปหาตังค์ที่นั่น
ท่องเที่ยวกันต่อค่ะเจอกันทริปหน้านะคะปีหน้าอีกหนึ่งรอบค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ